มาค่ะ มากินอาหารเช้าด้วยกันนะคะ วันนี้เข้างาน 6:50 ได้กาแฟมานะคะ แล้วก็ได้คัพเค้กมาหนึ่งชิ้น อันนี้ก็จะเป็นมะขามนะคะ ไว้กินยามง่วงนะคะ เวลาทำงานเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ คัพเค้กค่ะ น่ากินไหมเอ่ย แล้วก็กาแฟนะคะ อันนี้ซื้อแก้ว 26 บาทนะคะ ก็จิบไปเรื่อยๆ เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ เข้ม บางวันก็จะกินเป็นข้าวเหนียวหมูนะคะ แล้วแต่วันเนาะ อร่อยอะค่ะทุกคน กี่บาท 12 บาท 12 บาท อร่อย เป็นคัพเค้กไส้บลูเบอร์รี่นะคะ รสบลูเบอร์รี่ แค่นี้ก็อิ่มถึงเที่ยงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้บุหงาเห็นมีบ้านอยู่ประมาณสองสามหลัง เดี๋ยวรอให้เขาทำแบบคืบหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างฉาบ ซึ่งมันก็จะเลอะๆหน่อย กลัวช่างไม่สะดวก และเราเองก็ไม่สะดวกด้วยนะคะ เสียงไก่ขัน ตอนนี้อยู่ที่ทำงานแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ การได้ตื่นเช้ามาทำงานมันก็เป็นข้อดีนะคะทุกคน เพราะว่ามันสดชื่นนะคะ ขี่รถนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ออกมา มันก็เห็นแบบตอนนี้บริเวณทุ่งนาก็เริ่มมีหว่านข้าว ข้าวก็จะสูง สูงประมาณนี้นะคะ บางที่พื้นที่ก็กำลังไถอยู่ อยู่ในช่วงระหว่างที่จะหว่านข้าวนะคะ ก็เป็นฤดูที่จะเริ่มทำนาแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามบุหงาพาเพลินด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานประจำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของรีวิวบ้านถ้าเจอแล้วจะรีวิวนะคะ จะเข้าสู่หน้าฝนแต่ก็มีบ้างนะคะ ที่เห็นเห็นอยู่ แล้วก็ฝากนะคะ ติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่หนีกันไปไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย